ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สิ่งที่เฉินเซี่ยงกังวลก็กำลังจะเกิดขึ้นเพราะผู้ที่ประมูลดอกมังกรหยกได้ต้องการของในทันทีดังนั้นเขาจึงต้องลงมือเดี๋ยวนี้แต่ด้วยเพราะเป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงใช้ทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงในรูปแบบภาพลวงตาเขาจึงใช้ทักษะได้ยากลำบากอยู่บ้าง เร็วๆหน่อยต้องลงมือเดี๋ยวนี้ หลงเสวี่ยอีเร่งเฉินเซี่ยงหากให้นางเป็นผู้ใช้ภาพลวงตาแทน นางย่อมทำได้อย่างง่ายดายแต่พลังวิญญาณของเฉินเซี่ยงไม่แข็งแกร่งมากนักหากให้เขาใช้ทั้งทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงและเคลื่อนคล้ายก้าวสวรรค์ไปชิงดอกมังกรหยกมาครึ่งหนึ่งย่อมเป็นไปไม่ได้ รู้แล้วน่าเฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกพลางบันทึกภาพของดอกมังกรหยกขาวและสิ่งแวดล้อมโดยรอบมันเข้าไปในความคิดจากนั้นโคจรพลังวิญญาณตามทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงเพื่อสร้างภาพลวงตาของทั้งหมดขึ้น เฉินเซี่ยงได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทำให้เขาต้องเร่งความเร็วมากขึ้นเมื่อประตูห้องทำถ้าจะเปิดออกเขาก็ใช้ทักษะได้ทันพอดี เสร็จแล้ว เฉินเซี่ยงตะโกนขึ้น ตอนนี้ดอกมังกรหยกภายในกล่องโปร่งใสดูราวกับของจริงหากมองจากภายนอกดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมัน หลังจากที่เฉินเซี่ยงลงมือหลงเสวี่ยอีก็ใช้เคลื่อนคล้อยก้าวเส้าเสาเข้าไปข้างในก่อนแปลงร่างเป็นนกปากใหญ่แล้วกัดดอกมังกรหยกไปครึ่งงอหนึ่ง จากนั้นจึงเปลี่ยนร่างให้เป็นพลังวิญญาณแล้วรีบหนีออกจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว เหล่าผู้อาวุโสภายในห้องกลับไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเพราะยามนี้ดวงตาของพวกเขากำลังมองภาพลวงตาของดอกมังกรหยกอยู่ แต่เมื่อประตูเปิดออกเฉินเซี่ยงก็ถอนพลังวิญญาณกลับอย่างรวดเร็วก่อนที่ภาพลวงตาจะหายไปสิ่งที่ปรากฏคือดอกมังกรหยกของจริงยามนี้เฉินเซี่ยงไม่สนแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในห้องด้านหลังเวทีจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เขาขโมยดอกมังกรหยกครึ่งหนึ่งมาได้สำเร็จทำให้เขาผ่อนคลายเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่หลงเสวียกล่าวไว้ก็เป็นเรื่องจริงที่เขาต้องเผาผลาญพลังวิญญาณไปเป็นจำนวนมากเมื่อยามใช้พาพลลวงตา ขณะที่เหยียนซือหลานกำลังจะเริ่มประมูลของชิ้นต่อไปจู่ๆสีหน้าของนางกลับแปรเปลี่ยนแต่ยังคืนสู่สีหน้าเดิมได้อย่างรวดเร็ว ถึงอย่างนั้นยังมีอีกหลายคนที่สามารถจับสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไปของนางได้ทันทำให้พวกเขาทราบทันทีว่ามีเรื่องเกิดขึ้น ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพักผักผ่อนสักครู่ข้าจะเตรียมของประมูลชิ้นต่อไปให้น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น เหยียนซือหลานยิ้มเล็กน้อยก่อนจะก้าวลงจากเวที ตู่เยี่ยนเหยาขมวดคิ้วแน่นเมื่อจู่ๆก็เห็นผู้อาวุโสมากมายออกมาพวกเขากำลังปิดทางเข้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฉินเซี่ยงก็เห็นผู้อาวุโสมากมายกรูกันออกมาปิดทางเข้าเช่นกันแต่นั่นก็ทำให้เขาแอบขบขันเพราะคนเหล่านี้ไม่มีทางทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นและยังเป็นไปไม่ได้ที่จะทราบว่าเขาเป็นคนทำ เพื่อให้การประมูลยังคงเป็นไปอย่างราบรื่นเรื่องที่เกิดการขโมยของประมูลต้องไม่แพร่งพรายเด็ดขาดเพราะหากเป็นเช่นนั้นนิกายเม็ดยาศักต้องจ่ายผลึกศิลาชดเชยเป็นจำนวนหนึ่งแสนล้านผลึกศิลา ฮ่าฮ่ามาดูกันว่าพวกมันจะทำยังไงถ้าคนที่ซื้อเห็นดอกมังกรหยกแค่ครึ่งเดียวแล้วเกิดไม่ต้องการขึ้นมานิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ได้เจอปัญหาแน่เพราะมันต้องชดใช้ผลึกศิลาให้หลิวยู่ชี หลงเสวี่ยอีหัวเราะพลางกล่าว หากดอกมังกรหยกหายไปกว่าครึ่งมันก็จะกลายเป็นไร้ประโยชน์ในทันทีเพราะส่วนที่หายไปมากขนาดนั้นทำให้ปราณที่อัดแน่นอยู่ภายในสลายไปไม่น้อยแต่ด้วยเฉินเซี่ยงมีน้ำสรรสร้างทั้งยังมีซูเหมยเหยาที่เข้าใจการเก็บรักษาเป็นอย่างดีเขาก็ไม่จำเป็นต้องกังวล ข้าเห็นตาเท่าที่อยู่หลังเวทีอยู่ในกลุ่มคนพวกนั้นด้วยข้าต้องกลบกลิ่นอายทั้งหมดเพื่อไม่ให้พวกมันพบ หลงเสวี่ยอีตกใจ เฉินเซี่ยงนั่งมองกลุ่มคนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ข้างล่างแต่จู่ๆก็มีคนมาเคาะห้องก่อนที่ตู่เยี่ยนเหยาจะเป็นผู้เดินไปเปิดผู้ที่มาคือตู่คังเชิงเยี่ยนเหยามีเรื่องสำคัญบางอย่างเจ้าต้องไปเดี๋ยวนี้ นางหันมองเฉินเซี่ยงก่อนจะจากไปพร้อมกับตู่คังเชิงแค่มองเฉินเซี่ยงก็ทราบแล้วว่าคนของนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ของให้นางไปเพราะนางรั้งตำแหน่งเจ้าเมือง นางต้องส่งคนลาดตระเวนรอบๆเมืองเพื่อหาคนที่ลงมือในครั้งนี้ นี้ เมื่อตู่เยี่ยนเหยาออกไปจากห้อง นางก็พบชายชราในขอบเขตสวรรค์กว่าสิบคนพวกเขามีสีหน้าเคร่งเครียดทั้งบางคนยังมีอารมณ์โกรธนางคานวะชายชราเหล่านั้นก่อนกล่าวถามสถานการณ์ มีบางคนขโมยดอกมังกรหยกขาวไปครึ่งหนึ่งต่อหน้าต่อตาพวกข้าดูเหมือนมันไม่เห็นพวกข้าอยู่ในสายตาชายชราคนหนึ่งกล่าวขึ้นคนผู้นั้นคือประมุขนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตู่เยี่ยนเหยาก็รู้จักชายชราผู้นี้ คนผู้นั้นยังอยู่ในนี้พวกเราต้องหามันให้เจอและรู้ให้ได้ว่ามันใช้วิธีการอะไรในการขโมย เหยียนซือหลานกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังอย่างที่สุด นางหันมองตู่เยี่ยนเหยาพลางกล่าวเจ้าเมืองตู่สั่งให้ทหารผนึกทางเข้าออกของเมืองทั้งหมดอย่าให้ผู้ใดเข้าออกโดยเด็ดขาดเพราะสิ่งที่หายไปล้ำค่าเป็นอย่างมาก ไม่มีปัญหา ตู่เยี่ยนเหยาหยิบเหรียญหยกขาวออกมาก่อนส่งข่าว คนผู้นี้ต้องแข็งแกร่งมากแน่เพราะมันลงมือโดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย มันใช้วิธีการอะไรกันนะ อีกอย่างในเมื่อมันขโมยดอกมังกรหยกไปได้ทำไมมันถึงเอาไปแค่ครึ่งเดียว ถึงได้ไปครึ่งเดียวแต่ดอกมังกรหยกที่มันได้ไปก็ไม่ต่างอะไรกับของไร้ค่าหรือมันแค่อยากอวดศักดา ชายชราที่ปิดทางเข้าอยู่กล่าวขึ้น หลินยู่ชีกล่าวอย่างไร้อารมณ์ไม่ว่าใครจะเป็นคนขโมยพวกท่านก็ต้องจ่ายค่าชดเชยต่อดอกมังกรหยกของข้าเต็มจำนวนส่วนดอกไม้ที่เหลืออยู่อีกครั้งนั่นข้ายกให้พวกท่าน เฉินเซี่ยงเดาว่านิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ต้องเสียค่าชดเชยไปทั้งหมดสองแสนล้านผลึกศิลาแม้พวกมันจะเป็นนิกายใหญ่แต่โดนขนาดนี้ย่อมต้องมีขนหน้าแข้งร่วงกันบ้าง ค่าสูญเสียมากกว่าท่านตั้งไม่รู้เท่าไหร่ไหนจะทั้งเหรียญเพลิงปั่นป่วนไหนจะดอกมังกรหยกอีก หลินยู่ชีจ้องมองเหล่าตัวตนระดับสูงของนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์พลางแค่นเสียง เมื่อกล่าวถึงเหรียญเพลิงปั่นป่วนที่เฉินเซี่ยงขโมยไปด้วยวิธีการแปลกๆจู่ๆผู้อาวุโสคนหนึ่งผุดความคิดขึ้น เจ้าเมืองตู่คู่มั่นของเจ้ามีความสามารถที่ไม่ธรรมดาจนถึงขนาดที่ช่วงชิงสิ่งของที่อยู่ไกลจากหลินยู่ชีได้โดยที่ตนเองไม่ขยับไปไหนถึงข้าจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตาของตนเองแต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นข้าก็เห็นมันอย่างชัดเจนชายชราคนหนึ่งกล่าว คำกล่าวของชายชราทำให้ชายชราคนอื่นๆหันมองตู่เยี่ยนเหยา ก่อน ก่อนหน้านี้เขาอยู่กับข้าตลอดเวลาถ้าเกิดเขาลงมือจริงข้าต้องรู้ แม้ต้องเผชิญกับสายตาที่เฉียบคมหลายคู่แต่นางยังสามารถคงความเย็นชาทั้งยังกล่าวอย่างไร้อารมณ์ ยังไงก็ต้องไปตรวจสอบบางทีเขาอาจจะเป็นขโมยจริงๆก็ได้ หลินยู่ชีกล่าวพลางขบฟันในเมื่อมันเป็นคู่มั่นของเจ้าเจ้าย่อมต้องพูดช่วยมันอยู่แล้วพวกเราไม่เชื่อสิ่งที่เจ้าพูดหรอก เหยียนสื่อหลานยิ้มเล็กน้อยลองใช้ศิลาความจริงกับเขาดูก็รู้แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ขโมยดอกมังกรหยกจริงพวกเราจะว่าอะไรเขาได้ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นย่อมกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้เข้าร่วมงานแม้ระดับการบ่มเพาะของเขาจะยังไม่บรรลุขอบเขตนิพพานแต่กลับไม่มีผู้ใดรู้ที่มาที่ไป แต่ถ้าเกิดเขามาจากตระกูลลับการยั่วยุเขาย่อมไม่ใช่เรื่องดีแน่ เรื่องที่มาของเฉินเซี่ยงมีเพียงตู่เยี่ยนเหยาและตู่ไห่เท่านั้นที่ทราบอีกอย่างนางสัญญากับเฉินเซี่ยงแล้วว่าจะไม่แพร่งพรายแต่ถ้าหากไม่เล่ากล่าวออกไปเฉินเซี่ยยงจะกลายเป็นจุดเพ่งของคนเหล่านี้แม้ขุมกำลังขนาดใหญ่อย่างนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์จะทุ่มทรัพยากรแต่กลับยังไม่มีผู้ใดทราบที่มาของเฉินเซี่ยงอยู่ดี ตระกูลลับแล้วยังไง เขาปั่นป่วนแรกเริ่มของข้าไม่ปล่อยมันไว้แน่ น้ำเสียงของหลินยู่ชีแฝงด้วยความโกรธ การที่เฉินเซี่ยงถูกเพ่งเล็งทำให้นางรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก แต่ด้วยที่นี่มีเหล่าผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งนางจึงทำได้แค่อดทนเท่านั้น แม้อยู่ต่อหน้าคนมากมายตู่เยี่ยนเหยายังกล้าตำหนิหลินยู่ชีนั่นทำให้ใบหน้าอันหล่อเหลาของอีกฝ่ายกลายเป็นสีแดงด้วยความโกรธและอับอาย สื่อเหลียนไปเรียกเด็กนั่นมา ประมุขนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์กล่าว แล้วเหยียนสื่อหลานก็ออกไปจากห้องโถงอย่างไม่เต็มใจนักเมื่อดูจากสายตาที่แหลมคมของผู้อาวุโสทั้งหลายแล้ว นางจึงรู้ว่าเฉินเซี่ยงไม่มีทางรับมือได้เพราะนอกจากเขาจะก่อเรื่องโดยการจู่โจมหลินยู่ชีอย่างโหดเหี้ยมแล้วเขายังชิงเหรียญเพลิงปั่นป่วนจากมันด้วย เจ้าเมืองตู่เจ้าไปกับนางด้วย ชายชราคนหนึ่งกล่าว ข้าไม่ไป ตู่เยี่ยนเหยาแค่นเสียงเบาๆนางรู้สึกโกรธแค้นอยู่ในใจ เจ้าเมืองตู่เมื่อมีของหายในงานในฐานะที่เจ้าเป็นเจ้าเมืองเจ้าต้องมีส่วนรับผิดชอบ ประมุขนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์กล่าวขึ้นอย่างเย็นชา เมื่อตู่คังเชิงเห็นเหล่าชายชรากำลังสร้างปัญหาให้กับบุตรสาวเขาจึงรู้สึกโกรธแต่เมื่อเขากำลังจะเอ่ยปากตู่เยี่ยนเหยาพลันกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาทั้งยังแฝงไปด้วยความโกรธทำไมผู้เชี่ยวชาญในระดับสวรรค์อย่างพวกท่านถึงได้ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มิหนำซ้ำท่านยังจะให้เจ้าเมืองที่แสนต่ำต้อยอย่างข้ามารับผิดชอบแทนอีกเขตขั้นแรกแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ท่านควรมาแต่เมื่อท่านเป็นผู้ทำให้เกิดเรื่องที่นี่ท่านยังจะมีหน้ามาตำหนิข้าอีกเหรอ ถ้าข้ามีความสามารถพอที่จะคุ้มกันดูแลของของท่านจริงข้าคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก ความแข็งแกร่งของท่านยิ่งใหญ่น่าเกรงขามแต่ท่านกลับโยนความรับผิดชอบทั้งหมดมาให้สตรีอย่างข้าเหอะถ้าข้าเป็นท่านปู่ข้าคงหัวเราะกับสิ่งที่ท่านทำ ตู่เยี่ยนเหยาเป็นผู้ใด นางเป็นถึงหลานรักของตู่ไห่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตสวรรค์ที่แข็งแกร่ง เพราะเหตุนี้นางถึงได้กล้ากล่าวคำพูดเหล่านี้ต่อหน้าผู้อาวุโสมากมาย เฉินเซี่ยงในยามนี้กำลังอย่างผ่อนคลายในห้องพิเศษด้วยการจิบน้ำผลไม้รสเยี่ยมแต่จู่ๆประตูห้องก็เปิดออกก่อนเผยให้เห็นสตรีผู้งดงามและอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมจนทำให้ผู้ที่ได้กลิ่นรู้สึกมีกำลังวังชาแล้วเฉินเซี่ยงก็หันไปมอง เหยียนสื่อหลานในชุดกระโปรงสีม่วงทำให้นางดูงดงามและสูงสักใบหน้าประดับไว้ด้วยรอยยิ้มที่งดงามชวนหลงไหลนางค่อยๆเดินเข้าหาเฉินเซี่ยงด้วยท่วงท่าที่งดงามก่อนหยุดยืนอยู่ใกล้ๆส่วนเฉินเซี่ยงก็จ้องมองนางไม่วางตา นางน้อยเฉินมีเรื่องสำคัญบางอย่างต้องรบกวนให้ท่านไปที่หลังเวทีขอนายน้อยเฉินให้ความร่วมมือด้วยรอยยิ้มที่งดงามและน้ำเสียงอันไพเราะเสนาะหูของเหยียนสื่อหลานทำให้ผู้ฟังยากจะต้านทาน แต่เฉินเซี่ยงก็ได้สติอย่างรวดเร็วเขายังคงนั่งอยู่กับที่พลางยิ้มเล็กน้อยมีเรื่องราวอะไรที่ต้องให้ข้าช่วย ข้าเป็นแค่นักสู้ตัวเล็กๆเท่านั้น ข้าจะไปช่วยอะไรพวกท่านได้ ไม่ว่ายังไงเฉินเซี่ยงจะไม่ก้าวเข้าไปอยู่ในวงของผู้เชี่ยวชาญมากมายขนาดนั้นแน่เพราะถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นต่อให้เขามีปีกก็ไม่สามารถหลบหนีได้ เหยียนสื่อหลานมั่นใจมากว่าบุรุษส่วนใหญ่ต้องยอมติดตามนางไปแต่โดยดี แต่เฉินเซี่ยงกลับไม่เป็นไปตามที่นางคิดทำให้นางตกตะลึงเล็กน้อยแต่ใบหน้าของนางยังคงประดับไว้ด้วยรอยยิ้มที่งดงามราวกับสามารถพรากวิญญาณผู้คนก่อนที่นางจะบอกกล่าวกับเฉินเซี่ยงด้วยความระมัดระวัง นายน้อยเฉินถึงท่านตามข้าไปก็ไม่ได้ทำให้ท่านสูญเสียสิ่งใดแต่หากท่านไม่ทำตามที่ข้าบอกผู้อาวุโสทั้งหลายย่อมไม่ยอมปล่อยท่านไปแน่ ดังนั้น ข้ารู้ เพราะในสายตาของคนพวกนั้นข้าก็เป็นแค่มดตัวหนึ่งแต่ในเมื่อข้าเป็นแค่มด พวกเขายังต้องการอะไรจากข้าตัวข้ามีเกียรติศักดิ์เป็นของตนและข้าไม่ยอมให้ใครมากดขี่ข้าถ้าเกิดคนพวกนั้นอยากให้ข้ายืนยันความบริสุทธิ์ ก็จงไปบอกให้พวกเขามาหาข้าด้วยตัวเองทำไมข้าต้องไปหาพวกเขาด้วย น้ำเสียงของเฉินเซี่ยงหนักแน่นและสงบทำให้เหยียนสื่อหลานรู้สึกนับถือ เหยียนสื่อหลานถอนหายใจเล็กน้อยดีเช่นนั้นข้าจะไปเชิญพวกเขามาและพวกเขาต้องมาแน่ เมื่อเห็นเหยียนสื่อหลานจากไปเฉินเซี่ยงก็ผ่อนคลายขึ้นแต่เขายังคงวิตกอยู่ดี ตาเฒ่าพวกนั้นต้องหาเรื่องจับเจ้าแน่อย่างน้อยๆก็เป็นการรักษาหน้าของพวกมันแต่เจ้าไม่ต้องกังวลไปเพราะดอกมังกรหยกนั่นข้าเป็นผู้ขโมยมันต่อให้เจ้าถือศิลาความจริงพูดก็ไม่มีปัญหา หลงเสวียอีกล่าว อีกอย่างตอนนี้ข้าจะหนีไม่ได้ไม่งั้นเยี่ยนเหยาเดือดร้อนแน่ เฉินเซี่ยงกล่าว ไม่นานห้องประมูลพิเศษของเฉินเซี่ยงก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมายซึ่งส่วนใหญ่เป็นชายชราผมขาวและเฉินเซี่ยงก็ยังเห็นหลินยู่ชีอยู่ด้วย แต่เมื่อหลินยู่ชีเห็นเฉินเซี่ยงแววตาของมันกลับแปรเปลี่ยนราวกับลุกโหมด้วยเปลวเพลิงแห่งความเกลียดชังส่วนเฉินเซี่ยงก็ไม่ได้สนใจมองมันแม้แต่น้อย นี่คือศิลาความจริงรับศิลานี้ไปแล้วกล่าวว่าเจ้าไม่ได้เป็นผู้ขโมยหากศิลาไม่เปล่งแสง นั่นแปลว่าเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ชายชราคนหนึ่งโยนศิลาให้กับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงเคยใช้มันแล้ว ดังนั้นเขาจึงแกล้งทำเป็นไม่สบอารมณ์ก่อนกล่าวออกไปข้าไม่ได้ขโมยดอกมังกรหยก ขณะเฉินเซี่ยงกล่าวสายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ที่ศิลาความจริงในมือของเขาบรรยากาศในห้องกลายเป็นเงียบสงัดและกดดันแต่แม้ทุกคนจะจ้องมันอยู่นานขนาดไหนศิลาความจริงก็ไม่เปล่งแสง เฉินเซี่ยงกวาดตามองเหล่าชายชราก่อนกล่าวเหยียดหยามหมดเรื่องหรือยัง ถ้าหมดแล้วข้าจะขอประมูลสิ่งของบ้าง เจ้าจะเอาอะไรมาประมูล ชายชราคนหนึ่งกล่าวเหยียดหยามอย่างที่สุด เหรียญเพลิงปั่นป่วน ท่านกล้าพูดหรือเปล่าว่ามันไม่มีมูลค่า มูลค่าของมันเทียบได้กับดอกมังกรหยก เฉินเซี่ยงถากถางอีกฝ่ายกลับ เฉินเซี่ยง นั่นเหรียญเพลิงปั่นป่วนของข้าเจ้ารีบคืนมันมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ หลินยู่ชีตะโกนขึ้นเหรียญเพลิงปั่นป่วนนับเป็นของล้ำค่าและเป็นสิ่งที่เหล่าสมาชิกเขาปั่นป่วนแรกเริ่มหวงแหนมากที่สุด ผู้อาวุโสโปรดช่วยข้ามันชิงของของข้าไปอย่างอุกอาจต่อหน้าเจ้าเมืองเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวชิงไป แล้วเรื่องที่เจ้าจะสังหารข้าล่ะ ไหนจะเรื่องที่เจ้าคิดจะชิงคู่มั่นไปจากข้าอีกข้าไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อให้ผู้อื่นรังแกดังนั้นเรื่องที่เจ้าทำกับข้าข้าไม่มีวันให้อภัย ตู่เยี่ยนเหยากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาหลินยู่ชีเจ้าทำลายถนนในเมืองของข้าทำลายอาวุธของข้าต่อสู้กับข้าและยังจะสังหารคู่มั่นของข้าด้วยเรื่องที่เจ้าทำทั้งหมดข้าสามารถตัดสินโทษประหารเจ้าได้หากไม่ใช่บิดาของข้าหยุดไว้ก่อนป่านนี้เจ้าได้ถูกตัดหัวเสียบประจานที่หน้าประตูเมืองแล้ว ข้าจะจดจำสิ่งที่เจ้าทำกับข้าเอาไว้ หลินยู่ชีกล่าวด้วยน้ำเสียงขุ่นแค้นก่อนจะเดินออกจากห้องไป ส่วนคนอื่นๆก็ทยอยแยกย้าย นายน้อยเฉินข้าต้องขออภัยท่านจริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ยุติธรรมสำหรับท่านโปรดยกให้ข้าด้วย เหยียนสื่อหลานยังไม่จากไป นางยังรั้งอยู่เพื่อกล่าวขอโทษเฉินเซี่ยง เหยียนสื่อหลานเป็นถึงธิดาสวรรค์ผู้มีชื่อเสียงของโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ทั้งยังเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์เฉินเซี่ยงจะไม่ไว้หน้านางได้อย่างไร อีกอย่างเขายังได้ครอบครองสมบัติล้ำค่าอย่างดอกมังกรหยกแล้ว ดังนั้นเขาจึงรู้สึกวางใจ เรื่องทั้งหมดไม่ใช่ความผิดของธิดาสวรรค์สื่อหลานแต่หากท่านรู้สึกผิดจากใจจริงข้าขอให้ท่านช่วยชี้แนะเยี่ยนเหยาด้วย เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว เหยียนสื่อหลานครุ่นคิดก่อนยิ้มพลางกล่าวเยี่ยนเหยานับเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาหากนางอยู่กับข้ารังแต่จะถ่วงดึงศักยภาพของนางเท่านั้น ดังนั้นข้าไม่อาจเป็นผู้ชี้แนะนางได้อีกอย่าง นางยังมีเรื่องมากมายต้องดูแลจัดการฉะนั้นวันนี้ข้าต้องขอลาหากโอกาสหน้าไปพบกันข้าจะหาวิธีขออภัยท่านอีกครั้ง หลังจากกล่าวจบนางก็จากไปทันที เฉินเซี่ยงลูบคางพลางกล่าวที่นิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์น่าเกรงขามได้ขนาดนี้อาจเป็นเพราะนางแม้นางจะทรงพลังจนน่าเกรงขามแต่นางกลับไม่เย่อหยิ่งถือดีการที่นิกายหรือขุมกำลังใดมีสตรีเช่นนางกำกับดูแลย่อมมีแต่เจริญรุ่งเรืองเป็นเท่าทวี ด้วยที่นิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์จะเก็บรักษานางไว้เป็นของตน พวกเขาถึงกับยอมทุ่มทุกอย่างตระกูลตู่ของข้าเองก็ต้องการตัวนางเช่นกัน แต่ไม่อาจทำได้ที่เป็นเช่นนั้นเพราะพวกเราไม่มีทรัพยากรมากมายอย่างนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ตู่เยี่ยนเหยากล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ